ข่อยสู้เจ้าบ่ได้ ข่อยแบบท้องกลม
สวัสดีพี่น้อง
ยัง
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าค่ะคำยังประทันได้กลับค่ะยังอยู่ที่บ้านเจ๊อมราอยู่ค่ะ
ยังใช่ไหม
ตอนนี้อยู่กับสาววันจะมาดวลวอลเลย์บอลกันค่ะ นางบอกว่านางเป็นทีมชาติค่ะ
สัตว์นะ
ชาติใดคะ ชาติหน้าหรือชาติที่แล้ว
สัตว์นะ
<laughs> นางเป็นทีมโรงเรียนมาก่อนนางบอกว่า
สบายดีเด้ อ
อยากเจอเจสีค่ะ
บุญกรรมเราน่ะเป็นมันอยู่ข่อยเสียวยังไปสู่เจ้า
บ้าไม่ได้กล้ามอะไร แขนใหญ่เฉยไม่ได้มีกงมีกล้าม
บ่แม่ที่มันโคแข็ง
ทีมผู้แข่งมานะ <laughs> อ้ายทีมผู้แข่งมันก็น่ายแท้คะ
เดี๋ยวข่อยกับเจ้าจะอยู่ฝั่งเดียวกันบ่
มาเลยแม่ ไอ้สี เก่งบ่ มาเดินนางเข่า
มาด่วน
มาลดพุงนะค่ะ
คุณแม่
บ่แม่นสิแตกอย่างเดียวพุงบ่ได้พาได้กันลด เออ นายนางวันสิลำหน้าเลยเด้อ
เป็นยังสิใหญ่กว่าเราใช่ไหม
บ่นางสิซิกแพคนางสิขึ้นแหละ
ให้ข่อยขึ้น
นี่คันเธอออกกำลังกายดูๆเธอก็สิได้มีซิกพงซิกแพคคือฉัน
ข่อยกับข่อย
อ่ะเธอต้องเฮ็ดขึ้นนะนี่เธอต้องเฮ็ดขึ้นนี่
เห็ดบ่เป็น
อ่ะลองเบิ้ง เอาไป
ฟู
จากขวาไปซ้ายซะ
บ่ เอาไว้
อ่ะไหม่ล่ะ ฉันต่อให้เลยพวกเธอสองคน
เอ้ย
สาวหล่อยนะจ๊ะ
เขาต้องไปอยู่ฝั่งเดียวกันใช่ไหมมันฟู
สบายดีเด้อพี่น้อง
อันนี้สองเอ้ยน้องเพิ่น สิมา VS กับเจซี
พี่น้องจ้ามาเบิ่งกับช่องไอ้น้อง
หนาพวกมึง โตกลมดิกเลย
หุ่นนะ ยังเด้อแอวบ่มีแล้วแอวบ่มีแล้วมึงเนี่ยผู้
ปานข่อยใหญ่กว่าจะบ่
เธอไว้ใส่จ้ะ
มันซื่อแล้ว
ทรงกระบอกใช่ไหม พอดีเราก็ไม่ได้ออกกำลังกายตั้งโดนแล้ว
แต่โดนอะไรเจ๊
เนาะมา
บ่แม่นเส้นยึดบ่เลยบ่ มาเอ้ยรวย
มาหัวหน้ามา
ตีบานต่อ ขับรถแล้วแล้วก็มาตีบานต่อมานี่
มาเร็ว
มาเร็วๆ
ขับรถมายังยานแล้ว
มาดูกันค่ะออกกำลังกายวันนี้จิตแจ่มใสนะคะ แหน่บ่ได้เล่นและสู่
เราจะได้ไปสอนแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย
พัดสิไปหากินก่อนเลย
ไปสอนแมงดา
เอา แมงดาอยู่ทางใดคะแล้วฉันสิเล่นกับไผแหละบัดนี้นะ
มานางเถ่า
อันนี้บอกหาทีมชาตินั่น
ชาตินะ
มาถึงฮอดบัน
บ่แม่นข่อยพลาดซื่อๆกินบ่ข่อยสิแย่
ฉันเล่นกับเด็กๆก็ได้อะ
มาเห็นบ่
อ๋อเธออันไปอันอยู่โรงเรียนไหน
น้อยแอบกับพายในดอกไฟนะ
บอกชื่อบ่ได้อยากรู้ไหม
คำๆเนี่ยคอยติดต่อกัน แอบกับพายันมา
นางบอกชื่อโรงเรียน
บ่
โค้งยันมัน
บ่ได้
ได้พากันออกกำลังกายตีบานเนี่ย2
แตกนั่น
เดือนแล้วปะจ๊ะเจ๊
โอ้ยก็หึงเลย
สู้
จนลืม
มานะแม่บ่ได้ฟังครูแข่ง
ป้าป้า
มาลูกเอามา
เด้ละบ้านี่
เอามาให้เธอตังมาฉันจิตตังให้ตีเด้อ
โอเคครับมาพี่ลูก ข่อยจะไปแล้วเด้อ
มาโยนมาเอ้ยวันบาทเดียวนี่เร็วๆสิช่วยให้นางตีนี่
บอลไปเร็วเร็วเร็ว ให้ระเบ้านะ
โยนมาครับ
คอยเต้นบ่ได้เลยคอยติดต่อเอา
ประจับใจแบบนี้ได้เยา โอ้ย
เดี๋ยวเอาไหมเอามา
โยนมาโยนมา
ระเบ้ามา
เอางามๆให้นาง
เข้าไปที่มัน
อันนี้เอามันขวบไปจังไดน่ะ
เฮ้ย
ขออภัยเจ้าค่ะ
เอาไปทำไม
เท้า
ไปเร็วคุณแม่
อีเท้าข้ากันเก่ง
เอาไปสิมัน
ไปเด้อนี่ไปเด้อ
โหยังห่วงกินแมงข้างอยู่ วัน
อันนี้
จัดการสิมันดูไหม
การสิ
คอยต้องไปแล้วโอ๊ยยังอยู่
เธอต้องไปแล้วเหรอ
ยังอีกลูกนึง
เอา
สิมันโอ้ยบ่ฮอดครับ
ยุ่มยุ่มอยู่
มันต้องมีคู่แข่งเนาะ คู่แข่งเขาคู่ประมาเนาะ
โทนัดเขาเว้ย
โทรเอาหรือไหม
โทนัดเขามาที่
เขาประมาแล้วเฮ้ยจ่อจ่อเลย
อันนี้
วัน ตีเขาไม่ได้ให้เด้อ
มันต้อง <laughs> คอยเต้นบ่ได้
โบเต้นกับ
บอกนี่
ปิ้วเลยเออ
ลูกหนึ่งเด้อ
อีกลูกนึงค่ะ
แล้วคอยตีโต๊ะให้งามๆโลด
งามงาม วัน
อันนี้
มอนเตรียมตัว
วัน วัน
มอนเตรียมตัว เอ้ย มันบ่เบิ่งซิมอนซิมอนซิมอน
คอยขอโทษ
เอาไป
คอยไม่ได้ตั้งใจ
มาใหม่มาใหม่เด็ด
สมองเราเคลื่อนแล้วมัน
เช็คสมองด่วน
เตรียมซิมอนเตรียม
โอ้ยฉันเอาน้ำบ่เป็น เดี๋ยวมาลูก
เอาเลยเอาเลย
บรรดาความโมพ้นว่าอีหยังก่อทีมชาติว่าสัน
เตรียมซิมอน เตรียมตู้มา
ทีมพวกเนี่ยเอาเลยเลย
อ้าว
คอยบริตีตั้ง3 ปี
สวัสดีจ้า เอ้า
ว้าว
แม่
เลิศค่ะแม่
เธอไปตั้งให้ฉันบัดนี้
อุ้ยข่อยญาติข่อยแห้งตั้งบ่เป็น
ญาติยังตั้งคือดงดง วัน วัน
เอา
วัน
เอา
เดี๋ยวตบปิด กูเมื่อยกูเมื่อยอัน
เตรียมซิมอนเตรียมโต๊ะไปเตรียมโต๊ะ
มือเซ็ตนะเด้
มาให้อามาร่ามาอยู่แล้วญาติเดี๋ยวเว้ย
โอ้ยมึงไปเจ๊
เล่นจนฮอดแล้วก็ยังบอกอันนะ
ทานอยู่บ่
อุ้ยข่อยสิไปแล้วนั่นนี่
วันโอ้ยวัน
ซิมอน
ไปเด้อไปก่อนเด้อ
เฮ้ย
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ไปสอดนะ
โอ้ยฉันว่าจะได้สู้กับทีมชาติอยู่ก็ได้
มืออื่นจากมา
มามามาเอาปั่นโค้ดกันไปสิ
มือนี้ข่อยสิไปหาสอน
เจ้าขออยู่กับมาลาสองคน
เอามาแล้ว
เจ้าอยู่กับนางเข่า2 ต่อ 2มา สีผูกับสีแม่ค่ะวีเอส
<laughs>
น้องสอน
ออก
เธอได้
บ่ได้เล่นแต่นานเลยนะ
น้องแพรสู้ๆแพรสู้ๆหันหน้าไปทางนั้นน้องแพรเห็นไหม
บ่ได้เล่น
สวัสดีป้าลุง
สบายดีป่ะ
แล้ว
พาเก็บบานเด้อ
สวัสดีค่ะ
ข้ามแล้วเฮ้ย เฮ้ยบนลูกมึงบนลูกมึง
เศร้าแล้ว
เศร้าเลยบ่ไปหาหมอมื้อนั้นมาแล้วก็เศร้าเลยบ่
ว้ายปัด
มามาดิ เฮ้ยจังถึงงานเลยเฮ้ย น้อย
โอ้บ่ไป
ทำร้ายค่อย
กากีกากีบ่ได้เรื่อง เอาพี่ผ้ามันจะถึงความนะพี่
มามามา
พี่มานั่งพี่ เอามาพี่พี่มาอยู่น้ำกูพี่มาเบิ่งอยู่พี่เพราะมึงจะเต้นนี่ถึงของเขาจะว่า
โอ้ย โอ้ย เอาน้ำ
เข้ามาเข้ามาลุงไผ่มึงต้อง
โอ้เขาปลาหยาเลย กินกากีได้นะเฮ็ดกากีโอ้
โอ้ ยพาโยนมาเหมือน
มันขนาดแค่กากีนี่
งานได้
มันจะมึงเต้นได้บ่แบบนั้นได้บ่เป็นบ่
บริตีเทิงละเมื่อย
น้อยเอาไหม
ตี
โอ้
มึงอย่ามาเอาไปสิเฮ้ยบ่ได้เด้อตอนนี้จะโยนมา
ตีหยอดเขาบ่ได้เรื่องเลยตีหยอดก็บ่ได้เรื่องเนาะเบิ่งค่ะมึงไปมึงไปทางใดมาทางใดมึงเบิ่ง
งานไม่ได้
โอ้มึงสองโถสองโถคุณบ่นี่โอ้
โอ้
มันมึงลายตัวนี่พังว่าวนี่
ย ถึงก็อัดเลย
ย่านเขาเห็นหำบ่ ย่านผู้สาวเห็นหำ
นี่นะ
โอ้ย
เฮ้ยบ่เห็นบ่ด่ายังดอกเชื่อโลด
งามอีน้อย
เนี่ยมันสิไปนำเขาเถอะ
ตีหัวมึงเนี่ย
โอ้ กากีเขาเห็ดขนาดแท้ มึงบ่ไหวบ่ โอ้มึงไปกินเบียร์
โอ้ย
มึงคือบ่ไปกินเบียร์โอ้ช่างน้อยมาแต่ใช้ช่างน้อยคือเปียกแท้
ป๊าด
บ่ได้เล่นเมื่อย
ทำมันก็เปียกแล้วช่างน้อย
มาเล่นน้ำเมื่อยเนาะ
ว่าหันนะกำลังมวน
เรามาหยุดชะงักมันก็เลย เมื่อย
บ่ได้เล่นแต่เรื่องแล้วนะ
นี่คือไม่แน่มาตัดนี่พวกเขาหน้ามึงให้จะบอก
โอ้ผมเขาจะพาไปแล้วบัด
ให้เป็นคนนี้นะ เอา
โอ้ยบ่ทัน
โยนมาหรือไหม
เอาไพ่ไปให้นอไพ่นอเบิ่งนี่ดอกไพ่ตัวนี้ ไพ่แมงดา
น้อยงาม
แม่น่ะนะ
โยนหรอปะ
มึงเอาขึ้นสูงๆมาเด้
เอา โอ้ย
เล่นบักลองลิ้นกันแล้ว
โอ้ย อันนี้เรียบร้อยสู
โอ้ ยมันถามมาเลย อ้าว โอ้ลองลิ้นกันแล้ว
โอ้ยผมโอ้ยผมไปทำนานนี่ก็ได้
แพ้ไปที่ข้าง
โอ้ช่างน้อย
โอ้ยอยากถูได้พี่น้องเลย
ช่างน้อยเขานี่ง่วงยาวอยู่เขาก่อนไป มันไหนบอกก้มบนนั่นแหละ
แม่ไปว่าฉันนะมันจะออกมันงำ
มันนักกระตมกระโต
ไม่ใช่เกือบส่วนยองตีแล้วนะขนาดนี้เฮาบ่สูง
นกกระตุงกระตูเลย
งั้นบอลเรื่องดาวโว้ย
โอ๊ย
ตายแล้วใจที่สู้นะ
ยอมรับมาโยนมาซะดีๆงามได้หน่อยสูงๆเรียก
ยอมรับโดยดีว่า
น้อยๆสูงๆ
เฮ็ด โอ
โอ้ยมันไก่โพด้เถอะมึงก็เอาเข้าใกล้ๆนิดแน่
บ่เห็นบ่เนาะ
เรียก
ไม่รับนะ
กากี
ว่าสิตั้งมันคือบ่เกิด
เฮ็ด โอ้พอจะไปแล้วพอ
เล่นเมื่อเล่นนะลืมแล้ว
ลืมไว้ตายแท้
หาถอนยัง
โอ้ตายแล้วหอบหมาเลย
หอบเนาะ บริเติม
เงินมาสวย
เขาว่าโยนสวยๆเฮ็ดขึ้นหน้าตาเขานั่นเขาว่า จะเอาทำใดคะ
เอาไปเอาไป
แม่ โยนมางามๆฉันบอกสวยๆนะพ่อฉัน เรียก
โอ้มันนับกันได้มันนี่โอ้กากีคักเด้อเดี๋ยวนี้
อันมือปลายมือ
โอ้กากีมันเริ่มเช็คคักเลยได้เดี๋ยวนี้ได้
งามลูกนั่นนี่แหละ
มันใกล้โพด
เอาใกล้ๆนั่นนี่แล้วปะ
หน้าเน็ตเนาะเจ๊ แต่เขาสู้หน้าเน็ตน้ำตีครับ
อันนี้คือมาเมื่อยโพดโพดโพดใช่ปะ
เจ้าบริแลจะหึง
ไม่ได้ออกกำลังกายจะเหิง
จะบริห้ามกันบ่เฮ้ย
เบียร์เข้าไปมันแล่น
ค่ะตอนนี้จะบริห้ามกันบ่คะ แล่นแล่นบ่มีพันยาง นักกีฬาเขาบอกให้ยาง ดูว่าตัวเองกับปิด ผู้จ่าร้ายเดี๋ยวมัน
เหนื่อยเลยซู
นี่ เมื่อยเลย เมื่อยเลยเช่นอะไร
ลูกจะไปอยู่ข้างนั้น ก็จะเอาไฟไปให้เบิ้งให้ลุงรักเบิ้งหา
โอ๊ย บ่ม่วนเด้อเนาะ เอ็ดเลยมันจังสิม่วน
โอ้ ดอกไผ่ ดอกไผ่แมงดา ใกล้ลงน้องก็ลงน้องเลย
ใครเป็นผู้คาตี พ่อใหญ่ช่างบ่
อยากพักสู้เลย
โอ้มันทำพญาช้างเลยเก่ง
พักสู้บ่ เอาโอ้ย
น่า
เอาแม่
เฮ็ดเวียกโอ้ยพญาช้าง
พักสู้เด้อ
มักอะไร
เอา ไปสู้กันบ้า
สู้กันไปสู้กันมา
เอาเลย
ไปรับนะเจ้าสู้เลย
เฮ้ยมึงอย่าตีนะ
โอเคโอเค
มึงตีได้เยอะ
ยกไปครับว่า
โยนงามๆเด้อ
ฮะจะไปดู
งามๆ
สู้ยังเป็นนั่นนี่
โอ๊ ย
โอ้เธอก็อยากดันให้เขาก่อนอีก เต้นมันยังแห้งอยู่กว่าเฮ้ย
มึงจะพาออกข้างที่ล่ะ
ยิง
โอ้ยกดโทษแน่
โอ้
มันเหลืองตาเนาะ
สู้คือสู้นะ
เออ
เนี่ยแบบนี้เขามา
มันขวบแล้วนี่
ว่าเอาแบบยศเขาให้มา
นั่นแหละ อันนี้
ต้น ไปเนาะเอาไป
โยนมาเอามาโยนเข่าให้มา
มาตีขึ้นซื่อๆนี่
ตีป่ะ ตีไหม ตีไม่ได้ค่ะ ยังเจ็บบนลูกอยู่ เอาใกล้ๆ เฮ้ย
เอาแม่ กลัวแม่ เออ กลัวแม่
แล้ว
ไอ้ โยนมา เอาขาโยนมา
นั่นดิ
เอาขึ้นจุ๊บ
โอ้ย พี่พลาดแล้ว พี่พลาดแล้ว นั่นดิ
โอ้ย มันได้ขวางจังลูก เออ แขนจะโผล่เลย โอ้ย
เมื่อยดิ เออ ลูกนี่เป็นลูกท้าใจที่จะตีให้คนไปเก็บไก่ได้
พอแล้ว ตาย
เมื่อยแล้วจ้ะ
หิวน้ำแล้ว อันนี้เฮามาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วย ให้เมื่อยตื่ม ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหว
คือดำแท้ กินน้ำก่อนจ้ะค่ะ
พี่น้องคะ บ่ไหวแล้วค่ะ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพให้กันไปล้มตื่มนะคะ